จ้าเอ๋ สวัสดีฮะวันนี้ เปิดตัวอย่างอลังการ วันนี้นะฮะ ช่องเพจ เรื่องคิวคิวนะฮะ มา X กับ Pd spu จ้า วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เรามีแม่สีทั้ง 3 คนมาด้วย บอกเลยว่า ของเราสีอะไรให้ทาย ไม่ต้องทายหรอกสีแดง แล้วก็จะมีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอ่ะ
เย้บอกมาเดี๋ยว
อ่ะแนะนำหน่อย บอกชื่อทีมหน่อยเย็นนี้อยู่สีอะไรไม่ต้องพูดไหม
ไม่ต้องพูดเลยค่ะสีเงินค่ะบูเรเออร์นั่นเอง
อ่า ส่วนน้องคนนี้
สีม่วงค่ะ ชื่อว่าจี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ม่วง จี โอ
ส่วนของเรานะฮะ เป็นทีมฆาตกรนะฮะ เป็น ชื่ออะไรวะ
เลนฟินิก
อ๋อ ชื่อเลดฟินิกจ้า ของน้องจินนี่หน่อย
สีเหลือง ชื่อว่ามนรักฟักทองบวช
อ่ะบูลลี่ทีมนี้บูลลี่ บูลลี่เลยบูลลี่
I'll eat you up.
ก็คือวันนี้เราจะเป็นการแข่งกัน4ทีมนั่นเอง ใครที่มีคะแนนน้อยกว่า จะต้องโดนบทลงโทษคืออะไร
ไม่บอกไม่บอกซื้อก่อน
ไม่บอก
ขอไว้ก่อนส่วนใครที่มีชนะจะได้รางวัลสูงสุดในค่ำคืนนี้ก็คือ
ก็ไม่รู้เหมือน
ก็ยังไม่บอกเพราะว่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันเลย เย้เมื่อกี้เราเพิ่งกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเล่นบ้านผีสิงกัน มืออยากเล่นอันนั้นล่ะ
ไปก่อนเลย
อันนั้นขอให้เป็นเครื่องเล่นสุดท้ายได้ไหม ไปเล่นหนูกัน
จะให้
ป่าพี่
อันนี้
อะไร
อันนี้ เหมือนมึงเลย
หมายความว่าไง กูน่ารักเหมือนตุ๊กตาใช่ไหม
แรดเหมือนมัน
โอเค
สูงถึง120ห้ามเข้า
ก็ใกล้เคียง
ต้องเท่านี้เลย
ไม่รู้ไม่ยืน
หลังแล้วหนึ่ง
ฮะ
หนูกลัวไหม
ให้ผมเดินหน้าเหรอ
ไม่หนูกลัวหรือเปล่า
กลัว
ก็เดินตามกูมา พี่หลุยต้องเป็นคนนำพี่หลุยต้องนำน้องเย็น ไปเล่นนั้นกันมึง ไปเล่นนั้นเลย
พี่ขึ้นเลย
เอาเลยดีไหม แต่ยังไม่เอาดีกว่ายังไม่เอาดีกว่า
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยดีกว่า
ทำไมอ่ะ ทำอะไรกันครับ
ตอนนี้สีม่วงเขากำลังแบบโชว์พลัง
โชว์พลังเนาะ
โชว์ทำแบบว่าเล่นกี่รอบก็ได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราขอนั่งดูดีกว่าเรารอตอนทำ
อ๋อ
mission จริงๆแต่อีพวกนี้นะ
อ๋อ
ลงมาก็อ้วกแตกแต่ก็ไม่มีพลังเล่นแล้วดูทรงแล้วพลังไปงั้นแหละเหมือนอีเนี่ย
อ่ะฮะ ใช่ไหม เออ
มีที่บอกว่า เล่นได้หลายรอบสุดท้าย รอบเดียว <laughs> เล่นรอบเดียว mission แรกของเราก็คือเฮอริเคน
เฮอริเคน
ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยปะ
ทุกคนจะต้องขึ้นไปเล่นเราจะให้เลือกแค่1คนที่ไม่ได้เล่นกลุ่มละ1คน4ละ1คนให้4คนนั้นน่ะทายเพลงจากกรรมการก็คือพี่บูมน้องบูมบูมจะเป็นคนใบ้เพลงเราจะทายเพลงจากท่าเต้นจะมีเพลงทั้งหมด6เพลงและเราต้องจำด้วยว่าเพลงแรกเพลงอะไรแล้วก็วิ่งลงมาพอจบรอบปุ๊บมาบอกกรรมการว่าเพลง1นี้เพลง2จนถึงเพลง6ใครที่ทายได้เยอะที่สุด1ถึง6ใกล้เคียงก็จะได้คะแนนมากไป
ต้องเรียงเพลงไหมคะ
ต้องเรียงเพลง ทุกคนเรากำลังจะขึ้นแล้วเรากำลังจะขึ้นแล้ว เรากำลังจะขึ้นแล้วทุกคน เอาดีๆยังไงยังไงยังไงสู้ไหมสีแดง สีแดงสู้
เดี๋ยวหมุนก่อนหนึ่งรอบแล้วก็เริ่ม
เริ่มแล้วทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมือเมื่อกี้สู้สู้ Oh my god oh my god oh my god oh shit oh my god อ้าว Oh my god oh oh เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยังไม่ได้ดูเลย Oh my god ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเพลงอะไรไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเพลงอะไร เพลงอะไรแรกที่เล่นเหรอ ไม่เคยมีใครโอเค Loving You Too Much Loving You Too Much เพลง3 Loving You Too Much เพลง3
จำเพลงตัวเอง
อะไรอ่ะ เลิกคุยทั้งอำเภอเลิกคุยทั้งอำเภอเลิกคุยทั้งอำเภอ Loving You เพลงที่4 Loving You เพลงที่3เลิกคุยทั้งอำเภอโอเค พี่เอาเวียงหนู โอ้ยเดี๋ยววิกหนูหลุด
โอ้ยหน้าม้าแตกค่ะ
หน้าม้าแตก ทุกคนหลังจากเสร็จ mission แรกเว้ยมีความมือสั่น มือสั่นไหม
แบบไม่ไหวแซว
ตอนนี้คือมือสั่นมากแล้วก็ mission ที่2เราจะไปเล่น ไวกิ้งกันนะจ๊ะแต่จริงๆแล้วไวกิ้งอ่ะเป็นเครื่องเล่นที่เกลียดที่สุด ไวกิ้งที่มึงเล่นเมื่อกี้นี่ไง
เยี่ย
ที่มึงหน้าตึงเมื่อกี้นะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นรอบจริงเป็น mission ที่2ก็เรามารอดูดีกว่าว่าทีมไหนจะมีสติมากที่สุดนะฮะเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมใบ้คำจากเนื้อเพลงจากเนื้อร้องเท่านั้นห้ามออกเสียงห้ามทำท่าทางห้ามทำท่าเต้นสีเหลืองมั่นใจไหมว่าจะชนะ
มั่นใจมากชนะ
กี่เปอร์เซ็นต์
20
20% เหรอ
มั่นใจแล้วเนาะ
สีแดงว่าไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเรามาเพื่อชนะ
จริง แต่สภาพแต่ละคนไม่ได้เลยนะสีม่วงจ๋าสีม่วงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จ๋า กี่เปอร์เซ็นต์
100
100
100คือที่ไม่มั่นใจอะ100
ขอ sound check สีเหลืองหน่อยได้ปะ ไหนสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีแดงสีแดง สีม่วงสีม่วง อันนี้คนใบ้อันนี้เป็นบุคคลใบ้เพลงนะสู้ๆนะฮะคนใบ้สู้ๆแล้วจ้าเริ่มแล้ว
เบลโทรศัพท์ผม
น้องขวัญลุกเร็ว
ไม่ต้องคนไม่ออกเลยคนไม่ออกเลย
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปทำ mission ที่ 3 กัน ก็คือทอร์นาโดทอร์นาใจทุกคน แต่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไวกิ้งเราก็ไม่ได้เล่น พอเราตัดสินใจจะเล่น เครื่องก็เต็ม พอมาเกมนี้เนี่ยนะก็เป็น mission สุดท้ายแล้วก็ ไม่เล่นเลยแล้วกัน กลัวแค่อีเฮอริเคนอ่ะมันก็แบบรู้สึกว่ามันดูดพลังงานเราอ่ะ นี่เครื่องเล่นที่เหมาะกับฉัน เครื่องเล่นนี้ เครื่องเล่นนี้ อยากเล่นอันนี้เลยน่าเล่นมาก Oh my god Oh my god
ให้กอบเล่นอันนี้มันไม่เล่นเลยกอบ
ว่าไงแม่ กอบเล่นไหม
เล่นแล้ว
ถ้ากอบเล่นกูเล่น
ไม่เล่น งั้นมึงไม่ต้องเล่น
สู้ๆนะ
ก็ไม่สีเหลืองมีคนเดียว สีเหลืองมีตี
เอาแล้วเอาแล้ว
น่ากลัวเลย ชิว
ขอมือหน่อยเซฟ
ๆเอาหลับตาทำสมาธิไปแล้ว ขอมือหน่อยชูมือ เชียร์สีไหนดีนะ แดงหรือเหลืองดี
หลังจากที่เราทำ mission เสร็จแล้วนะฮะแต่เกมต่อไปที่เราจะเล่นก็คือแกรนด์แคนยอนจ้า ทุกคนทุกคนต้องถอดรอง ทุกคนเริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้า มันต้องมีดันหนัก อ้าว อีบี บีแล้ว
โอ๊ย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 
นี่ นี่ ทุกคนเกมที่5เราจะไปเล่น Super Splash กันจ้า Super Splash Super Splash จานเริ่มแล้วจ้าจานเริ่มแล้วจ้า
เดี๋ยวดำลงไปเก็บได้พี่
ว้าว oh my god oh my god oh my god
ไม่ตกนะ
อุ้ยสูงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เชี่ย ท็อป
นิดเดียวลูก
เฮ้ย
แค่นิดเดียวลูกแค่
ฉันไม่โดนค่ะฉันไม่โดน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เย้ เครื่องเล่นต่อไปจ้า Back home black Oh my god Oh my god
อุ้ยเล่นหนูจะเริ่มแต่งเลย
Oh yeah Oh my god Oh my god Oh my god
เชี่ยมาหมดยังเนี่ย เชี่ยหมดยังเนี่ย
Oh my god
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว มั้ง ถึงข่าวประกาศผลแล้วจ้าทุกคนมาลุ้นกันว่าทีมไหนนะฮะ จะต้องชนะคะแนนสูงสุดอยู่ที่
44 คะแนน
44
44 เต็ม 120 เกมแรกก็คือเกมแรกเต็มคือ 20 เกมที่ 2 เต็มก็คือ 20 เกมที่ 3 ก็คือนับจากคำที่ถูก
คะแนนเต็มเท่าไหร่นะคะ
40 แล้วก็นับจากคำที่ถูก
ประมาณ
เอาแล้วเอาแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนกดดันตึกๆสาวต้องมาแล้วตึกๆตึก
ไล่ไปไหมเพราะว่าที่สองอ่ะคะแนนต่างกันแค่1 คะแนน
โอ้ my god
ประกาศ2 กับ 3 ประกาศ2 กับ 3แล้วที่3ได้30 คะแนน ที่4ได้10 คะแนน
โอ้ย ว้ายโอ้ยกูแน่ๆเลยอีเกมทายคำอ่ะ หนูมั่นใจว่าหนูต้องอยู่ไม่หนึ่งก็สอง
ที่3นะ ที่3สีน้ำเงิน
<laughs>
สองก็คือ
แดงเหอะ
สีแดง
สีแดงรอดแล้วรอดแล้ว ที่หนึ่งเหรอ สีม่วงแน่ๆเลย
สีที่ได้ที่หนึ่ง ก็คือ
จับมือกันจับมือกัน
จับโมงจับโมง สีแดงสีม่วงแน่นอน
สีม่วงสีม่วง
สีเหลืองแน่
สีนี้ก่อนได้ปะ สีเหลืองมึงมายืนรอเลยอะไรบอกก่อนได้ปะ
สี เหลือง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่แต่คำมันถูกเยอะนะ
ใช่ปะ
แต่เก็บแต่
รอบแรกเราถือว่าตกเต็มตลอดเราทำมาดีตลอด
อ๋อแต่เก็บ เออเออ
เราแค่จะพลาดแค่ตอนสุดท้ายซึ่งเป็นคะแนนที่แบบว่าไม่ออกก็ได้
เออเออ
เราพลาดแค่คำใบ้เว้ย
เอ๊ มึง Amazing มาก
ตังก็ไม่ได้กับเขา1 2 3แถมยังต้องโดนลงโทษไปเปียกอีก
เงินกูก็ไม่ได้เปียกอีกนะฮะ
ถ้าอีนี่ไม่ได้รางวัลเหมือนไม่ได้แข่งกับเขาอะ เขาแม่สีกันเนี่ยเหลืองแดงน้ำเงิน อีนี่บอกเราไม่ใช่แม่สีเราเลยไม่ได้ที่อะไรเขาเลย
มาจ้าสีม่วงมาจ้าสีม่วงไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าสีม่วง ไอ้เต้าสีม่วงไปตา
ไม่เคยว่า
Hurry up hurry up
สุดยอด งานนี้
สุดยอดสุดยอด
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวพูดเลย ไม่อีกข้างหนึ่งค่ะพี่ปาล์ม สะใจมากเลยสมหน้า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 เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้า
มาเอก
เตรียมตัวนะจ้าเตรียมตัวนะจ้า เตรียมตัวนะจ้า
พี่ปาล์มอย่าขี้โกง
ตอนมันจะเป็นลมอ่ะกูเป็นคนดูแลมัน ตอนเนี้ยมึงดูแลกู
ไปนี่คือคนให้กำลังใจทุกคน ทุกคนมาสมน้ำหน้าเอ้ยมาให้กำลังใจ เธอกระเทยจำโลก
เตรียมก้มนะ ไว้แล้ว โอ้ ไม่ถึงไม่ถึง
มือสรุปคือคนเนี้ยเปียกน้อยกว่าจ้า เปียกน้อยกว่าจ้า
ชนะเปียก
วายคนชนะเปียกมาก เลย5 บาท5 บาท
สรุปใครแพ้
แปลกอ่ะ
ใช้คำว่า ชนะไปเพื่ออะไร ชนะไปเพื่ออะไรก่อน
เพื่ออะไรอ่ะพี่สาว
ก็ไม่เปียกเลย
ไม่สงสาร ตั้งกฎใหม่ ไปเล่นแล้วต้องขึ้นมายืนรออีกทีนึง